สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผม เอ็ม เอส ซี Channel นะครับวันนี้ผมก็จะมาสุ่มเจ้าตัว King UR นะครับผมเป็นตัวละครใหม่ของฝั่งเซิร์ฟจีนนะครับผมนี่นะครับผมสำหรับเจ้าตัว King UR เนาะก็เดี๋ยวไปเปิดในตู้แล้วกันนะนี่นะครับผมสำหรับเจ้าตัว King UR นะครับผมก็ความสามารถของ King UR เนี่ยผมจะพูดให้คร่าวๆแล้วกันนะครับผมเท่าที่ผมไปดูช่องต่างๆเขารีวิว skill ของ King UR มาเนี่ยมันก็คือ skill ของมันนะครับผมจะเป็นการพาเพื่อนในแถวเดียวกับมันนะครับผมสามารถไล่โจมตีได้นะครับผมซึ่ง King UR เนี่ยเป็นตัว buff นะครับผมไม่ใช่ตัว buff speed นะครับผมเป็นตัว buff เลือดให้กับคอโบลอสนะครับผมก็คือถ้ามันกด ulti ปุ๊บใช้ ulti ปุ๊บมันจะสามารถฮิวเลือดให้กับคอโบลอสได้นะครับผมก็แล้วก็สามารถมี skill ในการทำให้เพื่อน2ตัวด้านข้างของมันเนี่ยออก skill ได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปสาธิตให้ดูแล้วกันนะครับผมแต่ตอนนี้เดี๋ยวเรามาสุ่มกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมสำหรับเจ้าตัวคิงนะเดี๋ยวหลังจากสุ่มเสร็จเดี๋ยวจะลองพาไปดู skill มันนะครับผมว่า skill ของคิงเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อไม่การไม่เสียเวลานะครับผมก็เดือนนี้ก็คลิปน่าจะเยอะหน่อยนะครับเพราะว่า ก็ผมรู้สึกว่าคิงเนี่ยมันเป็นตัวที่ตัว buff ที่เก่งมากนะครับผมเพราะว่าผมได้ไปลองเล่นในโหมดฝึกฮีโร่มาละแล้วผมรู้สึกว่าไอดีเชลซีเนี่ยผมก็สุ่มคิงมามันก็ไม่ได้เสียหายนะครับผมก็เลยคิดว่าจะสุ่มเอาคิงแล้วกันเนาะแล้วก็ ตัวเดือนต่อๆไปค่อยว่ากันนะครับผมสำหรับเซิร์ฟจีนนะครับผมก็นี่นะครับหิน UR ของฮีโร่ไม่มีดองไว้นะครับผมเพราะว่าเป็นตัว UR ตัวแรกของฮีโร่นะครับผมใน ID เซิร์ฟจีนเนาะเพราะว่า UR ตัวแรกของ ID นี้ก็คือโบรอสนะครับผมอันนี้ก็คือ UR ตัวที่2แต่เป็นของฝั่งฮีโร่นะครับผมไปเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่า10ใบแรกนะครับผมตัวดำผมก็เตรียมมา232ใบนะครับผมก็การันตี King UR แน่นอนนะครับผม แต่ก็มาดูกันว่าผมจะดวงดีก่อนได้หรือได้แบบได้ก่อน180ใบหรือเปล่านะแต่มันก็ยากนะถ้าไม่มีหินดองนะครับผมถ้าไม่มีหินดองไว้ก็ยากที่จะได้ก่อน180นะ ก็ไม่แน่ นะครับ ป๊อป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 30ใบไปแล้วนะครับผมก็เซิร์ฟจีนไม่มีต่อยอุกกาบาตเหมือนเซิร์ฟไทยนะครับ40ใบ ปุ๊บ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 ปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ50ใบนะครับปั๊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 บ50ใบ รึบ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 รับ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 ก็ตอนนี้มันก็เป็นเวลากลางคืนแล้วก็คือดึกแล้วนะครับผมไม่สามารถพูดดังได้เนาะเสียงผมก็อาจจะดูแบบพูดเบาๆพูดช้าๆหน่อยแล้วกันนะครับผม ไอ้กี่ใบแล้ววะ70ใบนะครับผมรอบนี้น่าจะ70ใบเนาะ น่าจะ70นะครับอ้าวได้ลูกแก้วคิงนะครับผม <laughs> ได้ลูกแก้วคิงมาก่อนแล้วนะครับผมแต่ก็ยังขาดหินอยู่ดีนะครับได้คิงมาด้วยหรือเปล่าโอเคได้คิงมานะครับผม
仕方がない。俺は何もできん。
ก็ยังขาดลูกแก้วอยู่ประมาณ3ลูกใช่ไหมเดี๋ยวไปดูก่อน ว่าผมสุ่มไปแล้วกี่ใบลืมนะ <laughs> ลืมนับนะครับผม มีไหนไหม เลย70ใบจริงด้วยนะครับผมตอนนี้มีแล้ว1หินนะครับรับตรงนี้มานะครับผมก็ขาดอีก3หินเนาะไปเดี๋ยวเราไปสุ่มหากันเลยดีกว่า รอบที่80ใบ นะครับรอบที่80ปุ๊บปั๊บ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  รอบที่80รอบที่90นะครับ อ้าวได้หินแล้วนะครับผม อู้ สุ่มอีก20โลได้หิน ถือว่าดีนะถือว่าเดือนนี้ผมดวงดีนะ100ใบนะครับผม ร้อยใบแล้ว100ใบแล้ว100ใบแล้ว110นะครับ ได้คิงมาอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเอามาทำไม
仕方がない。俺は何もできん。
120ปุ๊บปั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 ๊บปึ๊บปั๊บตอนนี้ขาดอีก1หินนะ ตอนนี้ผมขาดอีก1หินนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมมีอยู่แล้วใช่ไหมสุ่มมาได้1หินนะครับผมได้ตรงนี้อีก1หินแล้วก็มารับตรงนี้อีก1หินตอนนี้เหลืออีก1หินนะครับผมเดี๋ยว เราลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะได้ไว เฮ้ยได้ไวหรือได้ช้านะครับผม รอบที่100เท่าไหร่ว่า130ใช่130 130 140ใบ ออกก่อนได้ไหมออกก่อนได้ไหม150โอเค150ใบนะครับผมเหลือตัวดำอยู่82ใบนะครับ โอ้ เหลือเยอะนะเนี่ย82ใบเลย82ใบ82ใบ150จริงไหม150จริงนะครับผม180ก็จะได้1หินแล้วก็1ลูกแก้วนะครับผมแต่เราไม่ต้องสุ่มถึงนะเพราะว่าเราเอาแค่การันตีที่ตัวละครมันก็พอแล้วนะครับ ไปเลยเปลี่ยนรูปโปรไฟล์แป๊บแต่เป็นรูปคิงนะได้คิงมันก็ต้องใช้รูปคิงนะ ปุ๊บนี่เป็นร่างที่ไม่ย้อมแมวนะครับผมแล้วก็ไม่ใช่ร่างที่อยู่ในอนิเมะหรือว่ามังงะด้วยก็คือเป็นร่างแปลกใหม่ไปเลยนะครับผมก็ถือว่าแปลกตาดีนะเพราะว่าปกติOne Punch Man มันไม่ค่อยแบบทำแบบนี้เท่าไหร่ส่วนมากมันจะย้อมแมวนะครับผมแต่ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ไม่ย้อมแมวแล้วก็ไม่ได้ตามอนิเมะด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะว่าตัวละครใหม่ๆในเดือนต่อๆไปเนี่ยมันจะทำเหมือนคิงหรือเปล่าก็คือไม่ย้อมแมวก็คือใส่เป็น costume แปลกหน้าแปลกตาเข้ามาใหม่นะครับผม ก็อาจจะแบบมีก็ได้นะอาจจะเป็นแบบเหมือนคิงก็ได้นะตัวละครในอนาคตต่อๆไปนะครับผมสำหรับตัวละครใหม่ในเดือนหน้านะครับผม skill ก็จะประมาณนี้นะครับผมปุ๊บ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 เดี๋ยวเราไปรีวิวเอฟเฟกต์ skill การใช้งานของมันดีกว่านะครับผมว่ามันจะเป็นจั่งใดนะครับผมก็หลังจากที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ว่า skill คร่าวๆของคิงเป็นไงเนาะก็หลายๆคนก็อาจจะยังไม่ค่อยเห็นภาพสักเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันให้มันเห็นภาพนะครับผมแต่ตอนนี้ผมขอเอามันเข้าไปใน ศูนย์ฝึกก่อนนะครับ เปิดนี่300แล้วก็เอาใส่เลย โอเค เอ้ย นี่นะครับผมขออัพดาวมาสักนิดสักหน่อยแล้วกันเนาะ3 ดาว โอเคนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยดีกว่า ซึ่ง เดี๋ยวผมขอหาของใส่ให้มันนิดนึงแล้วกันนะครับผมให้มันแบบ ให้มันพอยืนได้อะครับ <laughs> ก็คือให้มันพอยืนได้เนาะเดี๋ยวมันจะตายก่อนนะ ใส่เป็นเลือดนะครับผมคิงน่าจะเน้นเป็นเลือดนะถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีตอนอัพตัวแล้วกันนะครับผมแต่ตอนนี้ยังไม่ต้องนะแค่ไปรีวิว skill ก่อนแล้วกัน ก็จะรีวิวกับคนในที่เป็นเพื่อนในเกมผมแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเอาเข้าทีมแป๊บเอามาแทนยุงเลยนะครับผม เอามาแทนยุงเอามาแทนยุง ก็ผมก็จะทดลองกับคนนี้แล้วกันนะครับผม ปึ๊บ มา นี่นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมเอ้ยแต่คิงผมยังไม่ออกนี่หว่าเดี๋ยวจำไว้ก่อนนะครับผมว่าโบลอส หน้ากากหวานมีท่าไนของผมมีคูณ5ใช่ไหมเอาจำตัวด้านหลังนะครับผมเพราะว่ามันเป็นตัวเลขที่จำง่ายดีนะครับผม นี่นะ ปั๊บไปก่อนหนึ่งที หลังจากนั้นคิงก็จะพาไล่นะครับผมนี่นะครับผมเป็นเอฟเฟกต์ skill ของตัวคิงนะครับผมเนี่ยไอ้พวกที่มันไล่ออกเนี่ยได้ใช้ออกไปปุ๊บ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 แบบนี้แล้วก็คิงก็จะออก ulti ไปนะครับผมนี่นะครับแล้วดูตัวข้างหลังนะครับผมปรับฮิวนะครับผมตอนนี้ตัวด้านหลังของผมนะครับผมมีประมาณ6ประมาณ7แล้วนะครับผมเดี๋ยวรอดูนะ เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวเรามาไล่โจมตีใส่ก่อน คิงเข้าไปฮิวอีกรอบหนึ่งนะครับผมปั๊บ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 ก็ จะเป็นแบบเมื่อกี้เลยนะครับผมก็เอาง่ายๆนะคิงมันเป็นตัวที่สามารถเล่นคู่กับคอโบลอสได้โคตรดีเป็นตัว buff ที่โคตรดีเลยนะครับผม นี่เราดูตัวด้านหลัง นี่โบลอสเป็น8จาก5เป็น8หน้ากากหวานจาก5เป็น6มีท่าไนจาก5เป็น7นะครับผมนี่ขนาดแบบผมยังไม่ค่อยได้ปั้นอะไรนะถ้าปั้นอะไรแบบปั้นให้เลือดมันเยอะฮิวแรงๆก็อาจจะได้เลือดเยอะมากกว่านี้แล้วกันนะครับผมแล้วก็เห็นไอ้ skill ที่มันพาเพื่อนไล่โจมตีไหมครับก็คือมันสามารถพาเพื่อนในแถวเดียวกับมันเนี่ยก็คือไอ้ตัวด้านข้างมัน2ตัวเนี่ยสามารถออกไปไล่โจมตีได้รวมถึงตัวมันด้วยนะครับผมก็คือคล้ายๆกับเจ้าตัวราชาทะเลลึกอะครับผม นะก็คือมันคล้ายๆกับตัวราชาทะเลลึกเลยนะครับผมก็การทำงานของเจ้าตัว King UR ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็จากที่ผมพูดไปตอนแรกแล้วมันไม่เห็นภาพชัดเจนนะครับผมแต่พอผมมาทำแบบนี้ปุ๊บผู้คนก็น่าจะเห็นภาพแบบชัดเจนแล้วนะว่ามันทำงานยังไงนะครับผมก็เป็นการตัดสินใจให้กับตอนที่มันจะเข้าเซิร์ฟไทยนะครับผมนะว่า เขาเซอร์ไพรส์แล้วควรสุ่มไหมนะครับผมแต่ผมก็แนะนำว่าควรสุ่มนะครับผมเพราะว่ามันเป็นตัว buff ที่ดีมากๆแล้วมันเป็นตัวที่เอามาเล่นคู่กับคอโบลอสได้โคตรดีนะครับผมเพราะว่าตอนเนี้ยมันไม่มีตัวไหนที่สามารถเพิ่มเลือดคอโบลอสให้กับ ทั้งทีมได้เหมือนคิงนะครับผมเนี่ยอันนี้ก็เพิ่มไม่ได้อันนี้ก็เพิ่มไม่ได้นะครับผมมีแค่คิงตัวเดียวที่สามารถเพิ่มเลือดขาวให้กับตัวละครทั้งทีมได้ก็คือเป็นตัว sup ให้ทีมที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมก็ นะก็ในเขาเครื่องเซอร์ไพรส์ผมก็แนะนำให้สุ่มนะครับผมประมาณ 90% เลยนะครับผมว่าต้องดองตั๋วสุ่มนะครับผมสำหรับเจ้าตัวคิงนะครับผมก็คือ UR เนี่ยตอนนี้ผมรู้สึกว่า UR เนี่ยตัวละครหน้าสุ่มมันเยอะมากนะครับผมสายฟรีต้องคิดกันดีๆหรือว่าถ้าไม่ได้ตาม meta อะไรก็เอาตัวที่ตัวเองชอบละกันนะครับผมนะก็ผมก็จะมาแนะนำประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัว King UR นะถ้าผมแบบ พูดไม่เข้าใจอธิบายไม่เข้าใจอธิบายไม่ค่อยรู้เรื่องผมก็ขออภัยด้วยละกันนะครับผมเพราะว่าของ King เนี่ยผมเข้าใจมาแค่ประมาณนี้เข้าใจคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมเพราะผมก็ไปดูรีวิวจากเขามาอีกทีเนาะไม่ได้เอา skill ไปแปลมาทำคลิปนะครับผมก็คือผมไปดูรีวิวจากเขามาอีกทีแล้วก็มาเป็นประกอบการตัดสินใจในการสุ่มของผมเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมก็กะว่าผมจะไม่สุ่ม King UR นะครับผมแต่ลองนั่งคิดไปคิดมาประมาณ3วันละแล้วก็สุ่มดีกว่านะครับผมเพราะว่า ทั้งการดูคลิปรีวิวมาด้วยแล้วก็ลองไปเล่นในโหมดฝึกฮีโร่มาด้วยนะครับผมแล้วมันทำให้ผมรู้สึกว่าคิงเนี่ยมันก็จำเป็นเหมือนกันนะมันทั้งฮิว เพื่อนได้แล้วก็ ทั้งพาเพื่อนไล่โจมตีได้นะครับผมคือมันก็ครบเครื่องอยู่เนาะสำหรับคิงนะครับผมก็มาแนะนำประมาณนี้แล้วกันนะครับผมโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับตอนนี้ช่องของผมก็เดินทางมาถึง 1,000 sub เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณกันมากๆนะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามผมไปเรื่อยๆไปนานๆจนถึงผมถึงประมาณ10,000 sub แสน sub ล้าน sub เลยนะครับผมถ้าผมสามารถถึงได้นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามผมมาตลอดด้วยนะครับผมนะแล้วก็คอยสนับสนุนผมมาตลอดทุกคลิปวิดีโอนะครับผมก็อยากให้ สนับสนุนกันไปตลอดเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณครับโอเคนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย